ก็ลงมาเป็นสิบสามโลแล้ว
เมื่อเบนซ์น้ำหนักลงคุณภาพชีวิตของความเป็นสามีภรรยาแม่พ่อและลูกๆมันดีขึ้นหมดในบ้าน
อืม
ท่อนอื่นนี่มันไม่ค่อยใช่ปัญหาเนอะมันจะเป็นพุงหลักๆที่มันเป็นปัญหา ลงมาสี่โลในหนึ่งเดือนเนี่ยแต่เดี๋ยวมิกจะพยายามทำให้ทุกคนดูต่อ
Khaosod Beauty นะคะ
ครับ
เจออีกแล้ว คุณเบนซ์อยู่ตัวมากหรือว่าลดลงอีกคะ
ตอนนี้มันจะนับก็เข้าเดือนที่ห้าเนาะตอนแรกสองเดือนไปลงไปสิบโลแล้วก็สามเดือนเป็นสิบสองโลจากตอนนั้นก็คิดว่าตัวเองไม่น่าจะลงอีกแล้วแต่เนี้ยลงอีกโลหนึ่งเป็นห้าสิบเจ็ดค่ะก็ลงมาเป็นสิบสามโลแล้ว
แล้ววันนั้นที่พี่เห็นว่าทำไมมิกถึงตื่นเต้นขนาดนั้นเพราะมิกแทบจะไม่เคยเห็นเขากล้ากลับมาใส่ชุดที่เราเห็นสมัยเราวัยรุ่นเมื่อประมาณแบบเกือบยี่สิบปีที่แล้วอ่ะเสื้อแขนกุดเนี่ยไม่มีวันได้เห็นเปิดไหล่อย่างเงี้ยไม่มีทางได้เห็นมาหลายปีมากเกือบสิบปีนะแปดปีตั้งแต่มีปริมดังนั้นมิกก็เลยตื่นเต้นมากครับว่าได้เห็นแขนได้เห็นไหปลาร้า ได้เห็นหัวไหล่เห็นง่ามจักรแร้อย่างงี้มิกก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยไอ้นี่มันคือภาพที่เราคิดถึงคิดถึงแต่มันคือเหมือนเป็นโดมิโนนึกออกไหมคือไอ้ภาพนั้นอ่ะเราคิดถึงแต่สิ่งที่มันดีที่สุดคือเขามีความสุขในการแต่งตัวใช้ชีวิตและมันภาพรวมด้วยอารมณ์เขามากกว่าที่อารมณ์ดีขึ้นเยอะมากเลยในบ้านบรรยากาศในบ้านมันดีขึ้นความสัมพันธ์ของเราสองคนในฐานะสามีภรรยามันก็ดีขึ้น
กุ๊กกิ๊กมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะเห็น
ผมไม่ต้องพูดอะไรมาก ตอนที่เขาเปิดตัวแล้ววันนั้นที่ไปถ่ายถ้าพี่จำได้คือที่มิกไปแอบถ่ายแล้วมิก happy กับเขานั่นน่ะนั่นน่ะวันแรกที่มิกเริ่มกลับมาบ้านแล้วไปเปิดตู้เขาแล้วแอบหยิบกินแล้วเราก็กินไปตอนแรกกินไปอาทิตย์หนึ่งมาชั่งน้ำหนักที่มันหายไปโลนึง
ทั้งที่เราทานอาหารปกติ
ปกติเลยครับยังกินเหมือนเดิมทุกอย่างแต่แค่สิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นกับตัวเองเลยคือแค่อิ่มเร็วขึ้นมันจะอิ่มเร็วขึ้นปกติสมมติเวลามิกไปทำพิธีกรอย่างเงี้ยเขาจะมาแล้วพี่มิกคะหนูเตรียมไว้ให้พี่สี่กล่องพี่เลือกเลยว่าพี่จะกินอะไรสมมุติอ่ะกินอันนี้กินอย่างละนิดอย่างละหน่อยหรือบางทีกินหมดสองกล่องแล้วเหลือข้าวของอีกสองกล่องเพราะเราเป็นคนชอบกินหลายๆอย่างแต่ตอนนี้คือแบบพอมาตั้งปริมาณข้าวก็เหลือกับก็กินนะแต่ว่ากินไม่หมดมัน อิ่มแฮะ
อืม
ก็เลยลงมาระดับหนึ่งแล้วสี่กิโลครับประมาณเดือนหนึ่ง
ตั้งเป้าไหมคะมิกว่าจะให้ลงไปขนาดไหน
กี่โล
กลับมาเป็นหนุ่ม
อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่าขอไปทางสายหมอดูนิดนึงสายมูหน่อยเพราะว่าทุกคนจะทักมิกเสมอว่าอย่าผอมไปเพราะถ้าผอมไปโง่เฮงเสียแล้วมันหลุด character ที่คนอยากจะดูเราที่เราเป็นกึ่งกึ่งหมีคุณพ่ออบอุ่นคุณพ่อไมโครเวฟอะไรที่เขาเรียกเรากันเนี่ยมันก็เลยกลับมาจุดจุดนี้ที่ว่าตอนวันที่มิกเริ่มรู้สึกว่าจะประมาณแปดสิบแปดกิโลใช่ไหมครับตอนนี้อยู่ประมาณแปดสิบสี่บางทีก็แปดสิบสี่ครึ่งไม่ถึงแปดสิบห้าอย่างเงี้ยน้ำหนักที่หายไปสี่กิโลนี้เท่ากับน้ำถังใหญ่แล้วนะมันก็สบายตัวขึ้นจริงๆครับมันก็เลยมีกำลังใจที่อยากจะเดินต่อเอาอีกสักหน่อยเพื่อให้เราสบายตัวมากยิ่งขึ้นปัญหาของมิกส่วนใหญ่จะเป็นที่พุงท่อนอื่นนี่มันไม่ค่อยใช่ปัญหาเนอะมันจะเป็นพุงหลักๆที่มันเป็นปัญหา
ไม่โตขึ้นเนาะ จริงๆอย่างตัวพี่มิกเองอะค่ะเขามีแต่พุงแล้วสิ่งที่มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาลำบากมากคือการก้มไปผูกเชือกรองเท้ากับการก้มไปตัดเล็บเท้า
แล้ว อ่ะแล้วก็ผูกเชือกรองเท้าให้ลูก
เขาอึดอัดมาก
ทำได้แต่พี่ดูภาพนะ
มันอึดอัด
เนี่ยดูมันปิ้นมาขนาดนี้อ่ะดูเนี่ย
แล้วก่อนหน้านี้ใหญ่กว่านี้เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่โอเค
ถ้าเกิดเอาตรงนี้ลงยังไงมิกก็ยังดูอึมอึมดูหุ่นหมีหมีอยู่ดีเพราะด้วยโครงเราใหญ่และเราเล่นกล้ามดังนั้นคือหลักๆเลยตอนนี้คือมิกก็ว่ามิกจะหยุดเรื่องฟิตเนสเอาตรงนี้ให้ลงก่อนแล้วเดี๋ยวเราเล่นใหม่ก็ได้เพราะเราเล่นเป็นอยู่แล้วทีนี้ก็เลยจากหมูที่แข็งแรงสมัยก่อนก็คงยังมีความเป็นหมูเบาๆแต่เป็นหมูที่สุขภาพดีขึ้นแล้วก็น้ำหนักลงและรวมถึงเคลื่อนตัวได้ง่ายขึ้นถ้ามิกทำสำเร็จแต่จริงๆนี่มิกก็สำเร็จมาระดับหนึ่งแล้วนะลงมาสี่โลในหนึ่งเดือนเนี่ยแต่เดี๋ยวมิกจะพยายามทำให้ทุกคนดูต่อ คือมันดีใจซะมากกว่าครับกับคนคนหนึ่งที่อยู่คู่เรามาเป็นแฟนกันมาจะยี่สิบปีอย่างเงี้ยแล้วมันมีทั้งช่วงที่เขาแบบหุ่นดีมากจนกระทั่งเขาใช้คำว่าหุ่นเขาพังแต่จริงๆสำหรับมิกมิกไม่เคยมองแบบนั้นเพราะว่าเขาอุ้มลูกให้เราแล้วเขาเป็นแม่ที่ดีมากดังนั้นคือมิกแค่รู้สึกว่าต่อให้น้ำหนักขึ้นเท่าไหร่มิกก็จะรักของมิกอย่างนี้แต่พอเราพูดอย่างนั้นก็ตามมันตัวเขาเองนั่นแหละที่เขาไม่มั่นใจในหุ่นของเขาความเป็นครอบครัวของเรามันก็แย่ลงเรื่อยๆมาตลอดตั้งแต่เบนซ์ขาดความมั่นใจซึ่งก็เป็นมาเต็มๆแปดปี
ใช่ เออ อืม อืมคือหนูแค่รู้สึกว่าพอตัวเล็กลงอ่ะเราเองก็มั่นใจมากขึ้นแหละเอาจริงในทุกๆด้านนะคะคือแต่งตัวก็มั่นใจแล้วก็เออไปไหนก็เออเมียก็สวยอยู่นะอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกเออเรามั่นใจมากขึ้นเหมือนพอพอแม่
คือสมัยก่อนเดินโอบเดินจูงมือมากสุดได้แค่จูงมือทุกวันนี้เดินโอบนั่งอยู่แล้วเขามาซบเราเราไปซบเขาเอ๊ะทำไมครั้งนี้ไม่ว่าแฮะนั่นน่ะมิกว่าคือสิ่งที่มันทำให้คุณภาพชีวิตของเราสองคนในฐานะสามีภรรยาจากที่แย่ๆดีขึ้นเยอะเลย
ไม่ชอบหมาไม่ชอบให้มาจับ มันก็เกี่ยวกันนะ
กล้าพูดเลยดีขึ้นเยอะจริงๆ
คือเหมือนแบบบางทีเป็นใส่เนี่ยใส่แขนกุดบ้างใส่ขาสั้นอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบอุ้ยวันนี้ใส่แขนกุดเขาก็จะรู้สึกว่าเหมือน
ขอเดินมาหอมถ้าเป็นปกติ
เหมือนขอแซวหน่อยอะไรเงี้ย
ปกตินี่คือโดนแล้วแค่หน้าเข้ามาใกล้ๆก็โดนแล้ว
เออไม่ชอบ
นี่เขาก็ยังแบบ พอแล้วอย่าเยอะอะไรมันก็ดีขึ้นเยอะเลย
เป็นว่ามันเป็นเรื่องที่แบบอาจจะไม่เกี่ยวกันแต่มันเกี่ยวมากนะ เพราะตอนนี้เบนก็พยายามจะอ่ะพอพอตัวเล็กลงแล้วเนาะก็ไปออกกำลังกายด้วย
คือตอนนี้เบนซ์เริ่มออกกำลังกายเพราะเริ่มอยากจะ
ช่วยกัน
firm
ใช่
เพราะมันเคยตัวใหญ่มาแล้วพอน้ำหนักเขาลงมันก็จะเริ่มเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าน้ำหนักลงแล้วโอเคแต่ทีเนี้ยมันยังย้วยอยู่
แต่ก็ยังมีความแบบเออนิ่มๆ
มันยังดูไม่ค่อย firm เขาก็เลยเริ่มไปอะไรนะไป
อืม
body combat ไปอะไรไปออกกำลังกายแบบเพิ่งสองสามวันที่ผ่านมานี่เองบ่นปวดแต่ก็ยังไปต่อนั่นคือไปในทิศทางที่ดีเพราะไม่เคยเห็นภาพที่เขาอยากจะไปออกกำลังกายกับแก๊งแม่ๆที่โรงเรียนลูกอะไม่
ไม่อยากจะบอกเลยว่าขอขอโมนิดนึงได้ป่ะ
เอาเลย
ปีก่อนที่ไปออกกำลังกายอ่ะเราไป Body Combat มีความรู้สึกว่าหันไปมองนาฬิกาตลอดเลยมันแบบ อะไรเพิ่งสิบนาที มันอาจจะครึ่งชั่วโมงเหนื่อยมากวันเนี้ยไปหนูไม่ได้บอกพี่วันเนี้ยหนูไปแล้วหนูรู้สึกว่าหนูก็ทำเต็มที่ของหนูนะผ่านไปครึ่งชั่วโมงหันไปเฮ้ยครึ่งชั่วโมงแล้วเหรอ
ฮันเน่
จริงๆมันรู้สึก
ไม่ได้ว่า
มันมีความรู้สึกว่าเราเราทำอะไรได้เยอะขึ้นตอนที่เป็นตัวแบบหนาๆมันก็ไม่อยากใส่เสื้อผ้าที่มันแบบโชว์นู่นโชว์นี่วันนี้ไปออกกำลังกายก็ฉันใส่เสื้อแขนกุดเฮ้ย <laughs> พูดแล้วก็อายแต่ก็ทำนะมีความรู้สึกมั่นใจขึ้น <laughs> อ้าวอย่างน้อยที่ฟิตเนสเขาก็แบบเดินมาทัก <laughs> อย่างน้อยที่ฟิตเนสเขาก็เดินมาทักว่าโอ๊ยตัวเล็กลงเยอะเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
และทั้งหมดทั้งมวลที่เขาทำ ไม่ได้ให้เราเห็นเลย ว่างๆถ่ายรูปมาให้ดูด้วยชุดเวลาไปฟิตเนส
พอเราสวยเราก็อยากให้สามีแบบ
เออถ่ายรูปมาให้ดูด้วยไม่ใช่ไปให้คนอื่นดู
หล่อด้วย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ